สำหรับไม้นี้นะเอ่อเฮียเข้าไปที่น้ำเงินเลยละกันนะครับผม
Player has one.
เปิดแปดเปิดเก้ามา
Banker has zero.
โอ้โหหนึ่งแต้ม
Player.
อ่าเขาบอดนะครับผม เขาบอดนะ
Player has seven. Extra card for banker.
จั่วเจ็ดมาโอ้โห
Banker has zero. And player wins
บอกให้จั่วเจ็ดเป็นจั่วหกมาอ้าวเรียบร้อยครับผมเขาบอดนี้ก็สวยสิครับเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เฮียก็บวกมาแล้ว เก้าพันสองร้อย นะ กราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องเฮียเก๋า bccking อีกแล้วนะครับผมอ่ะเราไม่ได้เจอกันนานนะครับผมมาวันนี้เฮียมาในทุนห้าร้อยบาทนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้เฮียจะฟาดกำไรไปเท่าไหร่นะครับผมสำหรับทุนห้าร้อยบาทของเราวันนี้นะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กับน้องหมวยนะน้องหมวยห้อง บี หนึ่ง นะทุกคนนะก็มาไม้แรกเฮียซัดไปเลยที่แบงเกอร์นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับผมอ่ะคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับผมเออการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะ ทำเพื่อความสนุกเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนเอาไปมาเปิดนี้มา เรามาลุ้นเปิดนี้กันดีกว่ามาดูกันครับผมว่าทุนห้าร้อยเฮียจะฟาดกำไรไปเท่าไหร่นะครับผม อ่าเขามาสองแต้มนะยืนพื้นอ่าเรามาสี่แต้มเอาไม่จั่วไพ่แบบนี้เรียบร้อยครับผมสวยไปนะไม้นี้ก็บวกมาสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมโอเคนะครับผมไม้แรกเปิดมาถือว่าสวยมากนะทุกคนไม้แรกเปิดมาสวยๆนะครับผม อ่ะไปกันต่อเลยทุกคน อ่ะผมย้ายห้องเลยแล้วกันนะ ถูกหนึ่งไม้ผมจะย้ายห้องเลยละกันนะครับผมเออเล่นง่ายๆนะครับผมเทคนิคนะ ไปห้องที่เขาให้ดูง่ายๆนะครับผมเออไปครับผมอ่ะเปิดนี้ป๊อกเก้ามาแน่นอนไม่มานะฮะ
Extra card for player.
โอ้แล้วจบให้สองใบโอ้โหน้ำเงินมานะครับผมตัดแล้วนะ
Four.
เรียบร้อยครับผมไม้นี้ตัดน้ำเงิน สวยๆงามๆไปเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดูเขาไพ่ก่อนนะ ไล่ไทม์ไลน์เขาก่อนนะครับผม อืม ความเป็นไปได้เนี่ยมีสิทธิ์มาน้ำเงินและแดงนะทุกคน
Open bid.
มวยจะลำนะหมวย
Player banker.
อ่ะเดี๋ยวขอดูเขาไพ่นิดนึงนะทุกคนนะ อ่ะโอเคไม้นี้เฮียก็ไปแดงแล้วกันนะครับผมไปแดงเลยแล้วกันนะ เทคนิคง่ายๆเล่นง่ายๆนะครับผมเล่นแป๊บๆบวกแน่นอนนะครับผมอ่ะหน้าแปดป๊อกแปดไปเลย ป๊อกแปดสยบเข้าไป ป๊อกเก้าไปเลยดิครับสวยๆอีกแล้วนะครับผมไม้นี้ก็บวกไปอีกแล้วนะทุกคนนะมาทุนห้าร้อยตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วนะทุกคน ไปกันต่อเลยครับผมไปกันต่อเลยนะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ อืม อ่ะย้ายห้องนะครับผม ได้ไม้หนึ่งแล้วก็ย้ายห้องเลยครับผม มาห้องนี้แล้วกันนะครับผมเข้าไพ่ดูง่ายๆนะ เออ หนึ่งไม้ย้ายห้องโอ้โหมาคู่คู่เลย มาแบบเป็นคู่เป็นคู่เลยนะทุกคนนะ โอ้โห ถือว่าช็อตเด็ดช็อตเด็ดนะทุกคนใครลงคู่ก็รวยนะครับผม อ่ะย้ายอีกไม่มั่นใจก็ขอย้ายแล้วกันนะ ไปมาห้องนี้เลย ห้อง บี ห้า มา เราหาห้องที่เรามั่นใจนะครับผมเทคนิคง่ายๆสำหรับคนทุนน้อยนะครับผมอยากเล่นแล้วได้อยากเล่นแล้วแบบ เอ่อหาเป็นรายได้เสริมนะครับผมลองเล่นแบบนี้ดูได้นะครับผม บวกหนึ่งไม้ย้ายห้องนะครับผมบวกหนึ่งไม้ย้ายห้องไปเรื่อยๆนะเออเทคนิคมันมีให้เลือกให้เราเลือกเล่นได้ตลอดนะครับผมก็ลองนำไปใช้กันดูได้นะอ่ะไม้นี้ผมก็ไปที่น้ำเงินละกันนะครับผม ไม้นี้เฮียไปที่น้ำเงินนะครับผมใครสนใจอยากเข้ากลุ่มนำบาคาร่าของเฮียนะครับผมก็จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับป๊อกแปด ป๊อกแปดไปเรียบร้อยครับผมสวยๆนะสำหรับไม้นี้นะครับผมงามตาเหลือเกินนะจ๊ะเออ สวยสวยสวยจัดว่าสวยนะทุกคนจัดว่าสวยจัดว่าสวย จัดว่างามเลยแหละ อ่ะย้ายห้องนะครับผมถูกหนึ่งไม้ย้ายห้องนะทุกคนนะเออเทคนิคง่ายๆนะครับผม แล้วก็หาห้องที่เรามั่นใจไปเลยครับผมอ่าบวกหนึ่งไม้ย้ายห้องทันทีนะฮะ โอ้มาครับให้สามตัดเหรอ
Thanks for playing me, guys. Good luck.
อ่ะหมวยเปลี่ยนมือนะรอทุกคนทุกคนรอก่อนนะครับผมเออ รอสักครู่รอสักครู่นะฮะ อ่ะให้คล่องให้ว่องให้ไวหมวย ให้คล่องให้ว่องให้ไวนะคะ อ่ะคลิปนี้เฮียก็จะมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะเออมาไม่นานนะครับผมเอาแค่บวกเอากำไรนิ่มๆกรุบกริบก็พอนะฮะ ใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะเออไปกันเลยครับผมอ่ะลงเสมอติดไว้ด้วยร้อยหนึ่งอ่ะไม้นี้ผมว่าน่าจะมาเสมอแล้วก็ไปที่แดงเลยละกันนะครับผมติดเสมอไว้ร้อยหนึ่งนะ ไปกันเลยครับผมไปกันเลยไปกันเลย ภาพ โอ้โหเขาป๊อกแปด โอ้โหเสมอมาจริงๆด้วยครับผมเสมอมาจริงนะเอ้ย เดาอะไรไม่เคยผิดพลาดนะฮะ เสมอมาจริงๆว่ะ บวกไปแปดร้อยนะครับผมเอ้ยไม่สิบวกไปเจ็ดร้อยนะครับผมสำหรับไม้เมื่อกี้นี้ ลงเสมอไปนะครับผมอ่ะย้ายห้องไป ได้แล้วก็ย้ายห้องไปเลยเรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆแล้วจบด้วยคำว่าหมดตัวนะครับผม <laughs> ไปเรื่อยๆแล้วจบด้วยคำว่าหมดตัวนะจ๊ะ อ่ะหมวยสะดุดสะดุดนะ เออเดี๋ยวนะดูเขาไพ่ก่อนนะทุกคนนะ อ่ะ ไปน้ำเงินเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับไม้นี้นะเออเฮียก็ไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันนะครับผม
No more bets.
เปิดแปดเปิดเก้ามา โอ้โหหนึ่งแต้ม
Player has one.
อ่าเขาบอดนะครับผมเขาบอดนะ
Extra card for player.
จวดเจ็ดมาโอ้โห ครับเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เฮียก็บวกมาแล้ว เก้าพันสองร้อย นะอ่าวันนี้เฮียก็พอใจในกำไรเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะอ่า วันนี้เฮียก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีนะครับผม